ไม่ต้องไปนะ ไม่ต้องตามนะ แน่แน่แน่ กลับขึ้นไป กลับขึ้นไป จะไปหาแหนให้ปลาไม่ต้องตาม ไปไปอยู่บ้านอยู่บ้าน เดี๋ยวมาแป๊บเดียว เนี่ย มาอีก เดี๋ยวก็ไปจมน้ำหรอก เดี๋ยวก็ไปตกบ่อปลาดุกอีกหรอกจำไม่ได้หรอ เอาดูที่จะตามมาได้เท่าไหร่ อยู่ในตัวนู้นไม่มาดีแล้ว สองตัวเอาไม่ทัน ไปกลับไปนู่น เพื่อนเรียกแล้ว เอา ตามมาอีก โอ้ จับทันไหมล่ะทีเนี้ย ฮะ เอาปีน ไปทางไหน ไอตัวนู้นเข้าบ้านไปละเออดี เดินไปบ้านกลับบ้านละ ตัวนี้ไม่ยอมกลับ เอาตกหลุม แอบ กลับบ้านไป ตัวนู้นเข้าบ้านไปแล้วกลับบ้านไป ไม่ยอมอีกโอ้ เอา จะไปไหนนะ เข้าบ้านไปจะไปหาแหนให้ปลา โอ้ย ดูสิแต่ไอ้กลับไปแล้วเออดีดีดี เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน คอยดูซิว่ามันเข้าบ้านไหมไปแล้ว ตามไปดูก่อนว่ามัน อุ้ยมันมาแล้ว อุ้ยมันมาแล้ว โอ้ย มันมองหาเราไม่เจอ มันหาไม่เจอ ถ้าเจอมันก็มา มันหาไม่เห็น ตามไปดูที่ว่ามันไปเข้าบ้านไหม พูดดังเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง เดินดังก็ไม่ได้ ได้ยิน แต่รองเท้าบูทเดินเสียงดัง โอ้ย ตายแล้ว ไอ้ตัวนู้นออกมาอีกแล้ว เอาไอ้ตัวนู้นมาแล้ว เวรกรรม ไปไหนไม่ได้ ดูมันดูมัน ไอ้ตัวนี้มันหาเราไม่เจอ ไอ้ตัวขาวมันจะพามาหรือเปล่า มันมองไม่เห็นเรา เรายืนเฉยๆมันก็มองไม่เห็น คอยดูที่มันจะไปไหน โอ้ยหมาตาทัว เอาไปไหนเอา เอามันจะไปไหนนั่น จะไปไหนของมันนั่น หาเราไม่เจอ เดี๋ยวค่อยดูจะเรียกกันนะ ถังเงินถังทองอยู่นี่ นั่นนั่นนั่นนะวิ่งมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ โอ้ยไอหมาตาถั่วยืนอยู่ตรงนี้ก็มองไม่เห็น ไปเข้าบ้านก่อนอ่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าพันแข้งพันขาเดี๋ยวก็เหยียบเอา เดี๋ยวโอ้ยหมาตาถั่ว เอาปีนอีกหาไม่เจอใช่ไหม นู่นไอ้ตัวนู่นไปแล้วไป เข้าบ้านหอบแล้วนั่นน่ะไป ดูมันดูมันเอาไปไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป ไม่ ต้องกลัวจะหนีหรอก โอ้ย ดูมันดูมันดูมัน ไป เอาเดี๋ยวก็เหยียบหรอก มาเร็ว เอา ไป ขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยวเอานมให้กิน โอ้ย มาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นขึ้นอึ๊บ ไป เอาขึ้นมา เร็ว ขึ้นได้ไหมน่ะ ขึ้นมา เร็ว อึ๊บ ไป เดี๋ยวเอานมให้กิน เทน้ำออกก่อน จานใบนี้ขอนะไม่มีจานใส่ให้หมากิน เทน้ำออกก่อน โอ้ย กินตรงนี้แหละ คอยอยู่นี่เดี๋ยวไปเอานมมาให้ วิ่งชน ไปขึ้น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 ไป นี่ นี่มาเร็วมา นี่นี่ นี่ มาเร็วมาเร็ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มานี่มานี่ ถังทองมานี่ เร็ว อ้าวกิน นู้นตาถวยเลยแกนี่ หมดกล่องแล้ววันนี้ โอ้ย อ้าว บอกไว้ก่อน ถ้างั้นไปไหนไม่ได้เลย ต้องเอานมล่อไว้ก่อน ต้องเอานมล่อไว้ก่อน ถ้างั้นไปไหนไม่ได้ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ